เอาเบียร์จะปอกบ่แม่นะ
มีไว้
เอาเหล้าจากกอกบ่
ไม่มาลัยไฟเอาจะไปเอารถ
คืนสู้
นานสุก นานสุก
สองศูนย์
ไม่สวยนานสุก
จะไว้แฮมบันท้าย
นี่
กุ้งเขาบอกแค่นี้แล้วใช่
เนี่ยเอานี่ลงให้ลุงเลย เอานี่หยอกให้ดู
เอาออกฮะ
เอาขึ้นนะ
น้ำมัน
หยอกบุญนะ เอาหยอกให้กันเลย
เออเอาออกค่ะ
เอา อืมเขาเสร็จแล้วเขาออกไอ้เขาประมาณ
เอา
แล้วมันหล่นละมันหล่นละนะ
อันหูอันนั้นมันมันบอกเนาะบ่ไล่ไปเนาะ
บัวมันตัวนี้มันสั่นมันจะเงียง
ผมเนี่ยมันไม่หวาน
มันได้เอา
ทำหนัง
เช็ดเอาก็ได้ เช็ดเอา
ออกลูกออก
เขาจองอะไรได้หนึ่งสองโลเขาไปปิ้งแฮมๆได้หนึ่ง
สุกแล้ว
ปิ้งอีกคนมันยัง
เต้ามาน้ำเต้า
ครับเจอ
มีกุ้งไก่ปะ
กุ้งไก่มีว่าที่ดิ บูมีคูณ
มูเมน
คุณก็ไรหรอ
หลาย
ที่ทำมานามาที่สไลเดอร์วะ
คนที่เห็นสไลเดอร์โคตรลายเลย สีน้อยที่สไลเดอร์
หาขนาดเจ็ด เจ้าส้มเจ้าเนี่ย
ชั่วโมงเดียวก็
มือไล่คนจัง
เราก็อยู่วงเวียนนั่นแหละแม่
เอาทางเขาวนทางทางมือต้องใส่ไฟแล้วไฟพวกเขา
เจ้านะ
ทางกัดมือน่ะ
อืมไม่ว่าเขาเจ๊งานดองงานหนังไม่เขาเจ๊งานนี้
ก็คือเดี๋ยวค่าค่าเราประมาณสี่พันเนี่ย
เก็บเงิน
ถ้าฟังแล้วนอกก็ได้เลย อยู่ข้างทานปลานะ
เก็บเงิน
จุดประกาศไป
เป็นหวัดนี่ก็พอเป็นหวัด
เขาเป็นตะปวดกิโลติง บุกกี้